นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผู้ใดประพฤติล่วงธรรมเพราะความรัก ความชัง ความกลัว ความหลง ยศของผู้นั้นย่อมเสื่อมเหมือนดวงจันทร์ในข้างแรม ส่วนผู้ใดที่ ไม่ประพฤติ ล่วงธรรมเพราะความรัก ความกลัว ความชัง ความหลง ยศของผู้นั้นย่อมเจริญแก่ผู้นั้นเหมือนดวงจันทร์ในข้างขึ้นฉันนั้นแล และต่อจากนี้อาตมาภาพพระปราโมทย์อุฏฐาโน หรือ โมสอสนวน ที่ตั้ง วัดสว่างอารมณ์ บ้านคือม่วง ตำบลบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา อาตมาภาพเป็นพระที่บวช เพิ่งได้พรรษาแรก แล้วก็ได้ศึกษาธรรมะ พอที่จะ ได้อธิบายขยายความ ในเนื้อหาของธรรมะที่ศึกษา เผยแผ่พระพุทธศาสนธรรมของพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้แก่สาธุชนญาติโยม ผู้ใฝ่ในกุศลในธรรมในคุณงามความดีทั้งหลาย ได้สดับตับฟังพอสังเขปตาม อันความ องค์ความรู้ที่มีอยู่ในอาตมาภาพพระปราโมทย์ นี้แหละอาจจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยนะอาจจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อย ขอจงสดับตั้งใจสดับตับฟัง เรื่องธรรมะ คือคำสอนของพระพุทธเจ้าในวันนี้จะให้แง่คิด ในทางด้าน การให้กำลังใจสำหรับผู้คนบุคคลผู้ ผิดหวังท้อแท้หมดกำลังใจหรือไม่อยากจะต่อสู้กับชีวิตแล้ว ซึ่งดังนั้น ก็คงเหมือนกับหลายๆคนนะครับ ที่เกิดปัญหารุมเร้าเข้ามาในชีวิตประจำวัน ซึ่งณปัจจุบันนี้ ปัญหาทางสังคม ปัญหาด้านโรคระบาด ปัญหาด้านยาเสพติด ปัญหาด้าน หลายๆอย่างทางการเมือง อาจจะทำให้ผู้คนในช่วงนี้ ยุคนี้ สมัยนี้ อาจจะตกอยู่ในความทุกข์ มองมืดมองไม่เห็นในปัญหาอาจจะเกิดความท้อความเบื่อหน่ายความสิ้นหวังความ ล้มเหลว หลายๆคนหลายๆท่าน เช่นกัน ฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะช่วยประคับประคอง และช่วย หนุนจุนเจือให้ ทุกท่าน ที่ล้ม ฟื้นขึ้นมาได้ก็คือธรรมะขององค์สมเด็จของสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นเอง เมื่อเราประสบกับความทุกข์ ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจความพลัดพรากจากของที่รักที่เป็นที่ชอบใจทั้งหลายทั้งปวง ฉะนั้นแล้วเมื่อไม่ได้ดั่งใจนะฮะก็ควรเอาธรรมะ ของพระพุทธเจ้า ในธรรมะหลายหัวข้อนะครับที่จะ ดึงออกมาใช้ อาทิเช่นขันติคือธรรมะที่ต้องอดทนอดกลั้นต่อความไม่สบายกายไม่สบายใจความเดือดเนื้อร้อนใจครับปโสรจะความสงบเสงี่ยม พึงพอใจ สันโดษพึงพอใจในสิ่งที่ตนเองมียินดีในสิ่งที่ตนเองได้สิ่งนั้นแหละจะทำให้เรามีความสุข อย่าเที่ยวแสวงหาเลยสิ่งที่มัน ขาดหายไปมันไม่มี จงมองหาสิ่งที่เรามีอยู่นะและเอาสิ่งที่เรามีอยู่นั้นมาใช้ประโยชน์ ให้ได้อย่าเพิ่งไปแสวงหาในสิ่งใหม่ๆเข้ามาเติมในส่วนบางทีเราอาจจะมีสิ่งที่มีอยู่นั้นนะครับเราก็เอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ก็ได้ นะ ให้โยมทั้งหลาย ความพอดี อยู่ที่เราพอใจ และก็ ชื่นชมกับมันแล้วก็หยุด ความทะเยออยากความทะยานอยากความอยากได้อยากมีอยากเป็น หยุด ปัญหาพวกนั้นก็จะไม่เกิด ถ้าเรายิ่ง วิ่งแสวงตามหาเรายิ่ง จะวุ่น จะหาไม่เจอ จะรู้อำนาจของความโกรธ จะลดแล่นไปตามความอยาก นะครับ และก็อย่าฝืนธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นเช่นไร มันก็เป็นเช่นนั้น เมื่อเราเกิดขึ้นมาเรามีอะไรมาด้วยเล่า และเมื่อเราเกิดมาแล้ว จะมีไหมที่ใครจะไม่เคยทำให้ตัวเองนั้นผิดพลาดพลาดพลั้งหรือ ทำผิดนะครับผิดแล้วก็ต้องแก้ไขนะฮะ ให้อภัยตัวเองการให้อภัย นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ให้อภัยตัวเองสำคัญที่สุด ดีกว่า เราจะมาคอยซ้ำเติมตัวเอง ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ โทษบุคคลนั้นคนนี้คนตัวเราบ้าง นะครับนั่นแล้วเหตุปัจจัยมันมีอยู่เราสร้างเหตุให้เป็นทุกข์มันก็เป็นทุกข์ เราสร้างเหตุให้มีความสุขมันก็มีความสุขได้ ฉะนั้นแล้วอยู่ที่เหตุนะฮะ อย่าไป หลง ระเริงกับสิ่งมัวเมา ทั้งหลายทั้งปวงจงหยุดยับยั้ง หยุด ละ วางปล่อยวาง ทำใจให้ร่มๆเย็นๆ ต้องมีสักวันที่เราจะข้ามพ้นปัญหาหรืออุปสรรคที่เราเจอในวันนี้ได้ ปัญหาเพียงเล็กนิดเดียวนะฮะ อาจจะเป็นปัญหาใหญ่ได้ถ้าเราไป มุ่งประเด็นเจาะประเด็นตรงที่จุดปัญหานั้นมันก็จะเป็นปัญหาใหญ่ได้แม้บุคคลที่เจอปัญหาใหญ่ๆเขาก็สามารถทำให้เป็นปัญหาเล็กได้ ผู้มีธรรมะขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจะสามารถเอาตัวรอดได้ เข้มแข็ง ปฏิบัติฝึกหัด นะส่วนอาตมาภาพ ก็กำลังจะฝึกหัด ปฏิบัติอยู่นะครับณตอนนี้ เดี๋ยวก่อนนะไฟดับไฟดับ ไฟดับนะโยมนะ ติดสว่างแล้วอ๋อโทษทีนะฮะ ต่อกันเลยนะฮะ นะครับก็ ส่วนมากเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามโชคชะตา อาจจะหมุนพาทำให้เรา เจอกับปัญหาที่ไม่คาดคิด ที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราได้แต่มันก็เกิดขึ้น ครับเช่นอาทิบางทีเราขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงๆแล้วอาทิเช่นเป็นบันไดนะครับมาอยู่ส่วนที่สูงสูงที่สุดแล้ว โชคชะตาฟ้าลิขิต กำหนดให้บันไดนั้นกลับหัวพลิกด้านมาอย่างนี้นะฮะเรามาอยู่จุดที่ต่ำสุด ถ้าบุคคลผู้ที่เคยลำบากมาแล้วหรืออยู่ที่จุดที่ต่ำมาแล้วแล้วไปที่สูง แล้วลงมาที่ต่ำก็สามารถที่จะรับได้แต่ถ้าบุคคลที่ไม่เคยอยู่ที่ต่ำเลยนะครับแล้วไปอยู่ที่แล้วตกมาจากที่สูงมาที่ต่ำอาจจะยอมรับตัวเองไม่ได้นะครับถึงขั้นกับ หนักหนานะอาจจะอยู่ไม่ได้แล้วในโลกนี้ใบนี้ ชีวิตผิดหวังไม่เฉพาะกับการงานการเงินครอบครัวความรักเหมือนกันนะครับบางทีมีความรักเต็มฟูมฟักเต็ม แล้วตอนนี้ก็อกหัก ดิ่งสุดเลยลงมาอยู่จุดที่ต่ำสุดนะครับ แล้วก็เช่นที่บันไดนั่นเองกลับหัวนะฮะแล้วก็ ค่อยๆก้าวนะครับก้าวขึ้นไปใหม่นะครับไม่มีวัน ล้ม พันครั้งเราก็ต้องลุกพันครั้ง นะครับเมื่อคนที่ล้มแล้วไม่ยอมลุกนั่นแหละคือคนที่ ปล่อยให้เรายอมแพ้ต่อโชคชะตา อย่าให้ฟ้าโชคชะตาฟ้ามาลิขิตตัวเราเองนั่นแหละคือ ผู้ที่จะลิขิตบันดาลชีวิตของตัวเองตัวเราเองได้นะครับไม่มีใครมาบันดาลลิขิตชีวิตของเราได้ทั้งนั้นนอกจากเราจะบันดาลและลิขิตชีวิตของเราขึ้นมาเองได้การทำดีดีส่งให้เห็นผลแน่นอนการทำชั่วชั่วก็ดลส่งให้เช่นกัน นะครับปรารถนาสิ่งใด ที่จะเป็นไปโดยชอบแสวงหาสิ่งใดที่จะเป็นไปโดยชอบเราก็ย่อมจะได้สิ่งนั้นนะครับแสวงอย่างที่เขาพูดกันมาว่าแสวงหาสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นนะครับถ้าพวกเรา แสวงหาในทางที่เป็น มิจฉาทิฏฐิมิจฉา ธรรมาอาชีพมิจฉา อาชีพนะครับมันก็จะได้ในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เราควรทำตัวให้เป็นบัณฑิตผู้ที่ ฉลาดที่จะ เลือกที่จะทำในสิ่งที่ดีผลก็จะออกมาแต่สิ่งที่ดี นะครับต่างคนก็ต่างรู้นะครับว่าทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว ส่วนคนที่เขาว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ดีมีถมไปนะอันนี้เป็นคำพูดจำไว้เลยนะเป็นคำพูดของคนพาลถ้าคนเป็นบัณฑิตเขาจะไม่พูดอย่างนี้ คนเป็นบัณฑิตทำดีต้องได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วอาทิเช่น เราหว่านข้าว เราก็ต้องได้เมล็ดของข้าวเราปลูกมะม่วงเราก็จะได้ ผลของมะม่วงจะเป็นผลของมังคุดแตงโม ลำไยก็หาไม่นะฮะ อันนี้เป็นเหตุบ่งบอกเลยนะครับว่าการทำดีย่อมได้ดีอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีอะไรผิดผิวอยู่ที่ว่าการดูแลรักษาและการที่จะแสวงหาในสิ่งที่สำเร็จในชีวิตของเรานั้นเราดูแลและก็ บำรุงอย่างไรให้มันออกมา ได้เป็นเม็ดเป็นผลที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ความดีก็เหมือนกันถ้าเราทำดีแล้วเราคอยประคบประหงมในความดีของนั้นเรานั้นออกมาอย่างเต็มที่ผลก็ออกมาก็จะ สวยงามและก็ยิ่งใหญ่ นะครับเช่นเดียวกันนะฮะ ถ้าเราตั้งใจที่จะทำอะไรจริงจังแล้วมันไม่เหลือบาหัวแรงและก็จะออกมาดีออกมาสวยออกมาเลิศ ครับปรารถนาสิ่งใดก็จะย่อมได้ในสิ่งนั้นขอเพียงเรามีความตั้งใจ และความมุมานะอุตสาหะอดทนขยันหมั่นเพียรไม่นานเกินรอเราก็จะพบ กับสิ่งสำเร็จที่เราไม่คาดฝันว่ามันจะได้มา การออกรวงของข้าวมันเป็น หน้าที่ของข้าวส่วนการดูแลก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่เราต้องคอยประคบประหงม เราจะเร่งเร้าให้รวงข้าวออกภายในวันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ฉะนั้นแล้วเราทำความดีเราก็ต้อง รอให้ผลดีมันจะ มาตาม ตอบสนองเราตามเหตุและปัจจัยเวลาที่เหมาะสมเวลาที่มันสุกงอมนะครับผลบุญมันสุกงอมมันก็จะออกผลเช่นผลไม้มันสุกงอมมันก็ออกผล นะครับพร้อมที่จะกินพร้อมที่จะใช้ได้เช่นกัน นะครับ วันนี้แล้วก็อยากจะให้กำลังใจกับ พุทธศาสนิกชนหรือคนสังคม ในโลกใบนี้ไม่ใช่อาทิเช่นคนใน สังคมที่อยู่รอบข้างเราในครอบครัวเรา ในชุมชนเรา ในจังหวัดเราในอำเภอเราในประเทศของเราหรือว่าโลกของเรานั้นครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ อาจจะเข้าได้ว่าเป็นวิกฤตของ สังคมโลกก็ว่าได้นะครับคือ ปัญหาด้าน โรคระบาดแน่นอนครับมันมี ภัยพิบัติทาง ธรรมชาติทาง ธรรมชาติก็จะเป็นอุทกภัย วาคีภัย อัคคีภัย อัคคีภัย วาตภัย ภัยพิบัติทาง โรคระบาดอหิวาตกโรคพวกนี้มีมาตั้งแต่อดีตนะญาติโยม เราก็เจอกันมาแล้วไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้ น้ำท่วมปี54ท่วมประเทศท่วมกรุงเทพ เราก็จะเจอมาแล้วในประเทศไทยของเรานะครับส่วน อหิวาตกโรคก็เคยมีในอดีตในสมัย ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเราก็ต้องข้ามมันไปให้ได้ผู้ที่จะรอดได้คือผู้ที่มีความ รอบคอบระมัดระวังแล้วก็ป้องกันตัวเองนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ ไปพบไปเจอไปสัมผัสกับสิ่งที่มันจะเป็นอันตรายเรารู้ว่าสิ่งอันตรายอยู่ที่ไหนเราก็อย่าเข้าไปใกล้หรือจะมีวิธีการป้องกัน อย่าเสี่ยงนะครับอย่าเสี่ยงบอกว่าอย่าเสี่ยงเลยกับการที่จะไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก ความประมาทเป็นบ่อกเกิดของความตายทั้งสิ้น นะญาติโยมอย่าประมาทเลยเป็นดีกว่าป้องกันไว้นะ เชื้อโรคหรือโควิด -19 นี้เราไปไหนมาไหนเราก็ควรระมัดระวัง อย่าเข้าใกล้บุคคลที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะติดหรือเปล่าแล้วก็สวมใส่ ผ้าปิดจมูกป้องกันตัวเองนะฮะหรือหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ไม่ไปจะดีกว่านะอยู่ที่บ้านให้ แน่นอนรับรองเลยว่าเชื้อโรคมันเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องหายไปแน่นอนแต่ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีความร้อนสูงนะครับเชื้อโรคไม่ชอบความร้อนนะฮะอาจจะเข้าหน้าร้อนแล้วก็เชื้อโรคก็จะอาจจะหายแล้วแต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนหน้าหนาวช่วงนี้หน้าหนาวก็จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับเราก็อดทนกันไปนะฮะ ใช้ชีวิตให้ <coughs> พอเหมาะพอดีพอเพียง อยู่อย่างพอเพียงชีวิตจะมีความสุขและผู้คนที่ อาจจะล้มผิดหวังก็เยอะนะครับในช่วงสังคมปัจจุบันนี้ตกงานก็เยอะนะฮะแล้วก็ หายากหมากแพงหาเงินหาทองหาคำหายาก นะแต่ส่วนนี้เราก็พอมีพอกินพอใช้ พยายามมองสิ่งที่เราเหลืออยู่มีอยู่ใช้อยู่ให้เป็นประโยชน์ที่สุดจะหาสิ่งใหม่มาเพิ่มเติมนะฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ บอกได้เลยว่า ยากยากยากที่จะออกรถหรือซื้อบ้านนี่ก็ควรคิดดีๆก่อนนะฮะให้ช่วยอยู่ในช่วงที่ เศรษฐกิจเราดีขึ้นหรือว่าสังคมที่มันดีขึ้นหรือโรคระบาดที่มันหายไปแล้วค่อยออกก็ได้ อดทนอดใจเอาไว้นิดนึงนะฮะคิดไตร่ตรองดีๆนะฮะถ้าออกมาแล้วมันอาจจะไปไม่ไหวนะฮะออกรถออกบ้าน หรือจะเอาลูกหรือจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะก็ต้องมีการวางแผนนะครับ วางแผนในชีวิตของเรา ทุกคนทุกท่านนะฮะนี่ก็เป็นการที่จะ ดำรงชีวิตอย่างไม่ประมาทหรือจะเป็นหนี้เป็นสินนะอันนี้ก็ควรระมัดระวังนะฮะจะไปกู้หนี้ยืมสินจะมีมาใช้จ่ายเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ พอมีพอกินอยู่อย่างที่เรามีพอดีเราในสิ่งที่เราเป็นอยู่อย่าเพิ่งไปทะเยอทะยาน อยากได้อดใจไว้ก่อนนะครับถึงเวลามีก็จะมีมาเอง นะญาติโยมก็ อยากจะให้ญาติโยมทุกท่านได้มอง ในความเป็นจริง จงปล่อยวางและก็ อยู่กับปัจจุบันใช้ธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันแต่ละวัน ให้ใจเราสงบร่มเย็น มีความสุขอยู่ที่ไหน นั่งที่ไหนนอนที่ไหนยืนที่ไหนลุกที่ไหนหายใจที่ไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขทุกลมหายใจเข้าออก นะญาติโยมอย่ามีความทุกข์เลยนะฮะความโกรธหรือความ หลงหรือความ โลภเนี่ยก็ หยุด นะหยุดจะที่จะ ไปหลงระเริงกับมันหรือจะที่ไป ยุ่งเกี่ยวกับมันในสิ่งที่ มันเป็นไปในทางที่ไม่ดีทางลบ พยายามมองโลกในแง่บวกบางคนอาจจะ มองยังไงมองในแง่บวก มันไม่เห็นที่จะมองได้เลยนะครับ ก็พยายาม <coughs> ปล่อยวาง คิด ในสิ่งที่มันเป็นไปได้อย่าคิดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ นะญาติโยมสิ่งที่มันเป็นไปได้ก็คือ เรา ประหยัดเราก็จะต้องมีตังค์ เราขยันทำมาหากินเราก็จะต้องมีเงินใช้พอเพียงใช้ เรา ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายและใช้ตังค์ให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะฮะปัจจัยที่สำคัญ อันนี้เป็นปัจจัยสนับสนุนในชีวิต เพียงแค่นั้นเฉยๆแต่สิ่งที่จะเป็นปัจจัยที่จะ ค้ำชูชีวิตและจิตใจนั้นคือธรรมะของพระพุทธองค์นะเราควร เอา ธรรมะของพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าเข้ามา พร้อมที่จะใช้ในการดำเนินชีวิต ในการที่จะมีสติทุกก้าวย่างในการที่จะไม่ประมาท เราก็จะรอดปลอดภัยทุกสถานการณ์ทุก เวลาทุกสถานที่ทุกสถานการณ์ ข้ามพ้นมันไปได้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไรเลย แม้ตาสีตาสาชาวบ้านที่ไม่มีความรู้ไม่ได้ศึกษาหาความรู้ไม่มีวิชาไม่แค่ ทำใจให้สบายนั่นแหละคือธรรมะแล้ว นะไม่เบียดเบียนคนอื่นนั่นแหละคือธรรมะแล้วนะ ญาติโยม ไม่จำเป็นต้องมีความรู้จบปริญญาตรีปริญญาเอกปริญญา เป็นด็อกเตอร์นะอันนี้ก็เห็นกันเยอะแยะในสังคมเรียนมาสูงแค่ไหนแต่ไม่เอาธรรมะของพระพุทธเจ้าออกมาใช้ก็ไม่มีประโยชน์ นะ แทนที่จะเรียนมาสูงและจะ ช่วยเหลือมนุษย์โลกหรือช่วยเหลือตัวเองได้มากกับ เรียนมาสูงทำให้ตัวเองเดือดร้อนวุ่นวาย จิตใจช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วเป็นภาระสังคมอีกต่างหาก นะด้วยความกดดันหรือด้วยความ <coughs> หลายๆอย่างที่ทำให้เขาลุ่มหลงไปในทางที่ผิดใช้ความรู้ไปในทางที่ผิด เอามาคดโกงหาตังหาเงินหาอะไรเข้ากระเป๋าตัวเองโดยทางที่ไม่ชอบบ้างอันนั้นแหละคือการใช้ความรู้เหมือนดาบสองคมเช่นกัน ความรู้ถ้าใช้ในทางที่ถูกก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากมหาศาลและถ้าใช้ในทางที่ผิดมันก็จะเป็นดาบสองคมเหมือนกัน ที่จะมาทำลายตัวเอง และสังคมโลกได้ คนดีแม้เพียงคนเดียวก็สามารถทำให้โลก ยิ่งใหญ่และก็สร้างโลกได้อาทิเช่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นมา 2,500 กว่าปีแล้วนะครับที่ท่านได้ดำรงพระศาสนา มาถึงนี้ให้เราได้ยึดเหนี่ยวจิตใจและก็ใช้ในการดำรงชีวิตเป็นอยู่ในขณะนี้ อาทิเช่นคนชั่วเพียงคนเดียวก็สามารถทำลายล้างซึ่งโลกได้เช่นกันนะฮะอาทิเช่น คนที่สร้างระเบิดนิวเคลียร์หรือประเทศที่มหาอำนาจนะครับพร้อมที่จะทำลายล้างโลกได้สร้างนิวเคลียร์แล้วระเบิด โลกทั้งใบก็ได้นะฮะอันนั้นก็ เป็นอันตรายเหมือนกันนะครับ อย่าประมาทไฟเพียงเล็กน้อยว่าไม่อาจสามารถจุดติดได้นะครับไฟเพียงเล็กน้อยแค่ไฟไม้ขีดก้านเดียวนะสามารถไหม้ป่าทั้งป่า ไหม้เมืองทั้งเมืองได้นะฮะลุกลามใหญ่โตอย่าประมาท อย่าประมาทน้ำเพียงเล็กน้อยเหมือนกันถ้าขาดน้ำเพียงหยดเดียวหรือติ้งเดียวก็ไม่สามารถเป็นน้ำเต็มตุ่มได้หรือน้ำเต็มทะเลมหาสมุทรได้ ฉันใดฉันนั้นเหมือนกันนะครับอย่าประมาทคนครับว่า เป็นคนที่ไม่มีคุณค่าหรือถูกมองข้ามแล้วสักวันหนึ่งเขาอาจจะลุกยืนขึ้นมาทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมมนุษย์โลกอย่างมหาศาลได้ เช่นเดียวกันนะญาติโยมอย่าดูถูกกันคนเรายังไม่ตายอย่าเพิ่งดูถูกกันอย่าเพิ่งเหยียบย่ำกันจงให้โอกาสให้เวลาให้ หนทางซึ่งกันและกัน นะครับ คนที่เคยผิดพลาดมาแล้วหรืออาจจะเคยติดคุกเข้าคุกเข้าตารางนะพวกนี้ก็ ออกมาก็ขอโอกาสให้กับ เขาด้วยนะครับให้โอกาสเขาด้วยอย่าไปเหยียดมองเหยียดหรือมองหยามเขาว่าเขาเป็นคนไม่ดีเสมอไปคนที่เคย ตกโคลนแล้วเขามาล้างออกแล้ว ญาติโยมจะคิดว่าเขายังจะเป็นคนติดโคลนอยู่หรือเปล่าอย่างน้อยเขาก็ เคยเป็นคนที่ติดโคลนแต่ตอนนี้เขาล้างออกแล้วมันสะอาดแล้ว ไม่ใช่ติดโคลนแล้วนะฮะก็ให้เขาอยู่ในสังคมของเราด้วยนะฮะอาจจะเป็นประโยชน์นะ ญาติโยมอย่ามองโลกในแง่ร้ายมากเกินไป แล้วก็พยายามมองโลกในแง่ดี ให้โอกาสคนให้อภัยคนคนที่เคยผิดพลาดไม่มีใครหรอกไม่เคยผิดพลาดครับก็ทุกคนก็เคยผิดพลาดผิดพลั้งกันมาด้วยกันดังนั้นอาจจะผิดมากผิดน้อยนี่ก็ค่อยๆ อย่างเช่นอาทิเช่น อดีตการเห็นไหมครับพระองค์ องคุลิมานนะฮะที่พระพุทธเจ้าให้โอกาสปฏิบัติความดีท่านก็ได้บวชเข้ามาแล้วก็ปฏิบัติความดีชนะจิตใจของคนที่เขา ไม่เห็นคุณค่าเขาว่าเขาเป็นคนโหดร้ายนะครับสุดท้ายแล้วเขาก็ สามารถที่จะบรรลุอรหันต์เป็น พระที่บรรลุอรหันต์ในสมัยพุทธกาลได้นะครับญาติโยม ทุกคนสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนชีวิตตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ เสมอนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ สู้ต่อไปคงมีสักวันหนึ่งที่จะเป็นวันของเราและก็จะมีสักวันหนึ่งที่เราจะทำมันได้สำเร็จ ฝากไว้นะญาติโยมธรรมะของพระพุทธเจ้ามีเยอะนะครับ ก็ค่อยๆคิดหาวิธีทางแก้ไขปัญหาของตัวเองไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่อง ความรัก การงานการเงินหรือครอบครัวหรืออะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างอาจเป็นยาเสพติด หรืออะไรที่เกิดปัญหาใน สังคมในตัวของตัวตน ซื้อสภาพแวดล้อม ไม่มีใครหรอกที่จะไม่เจอกับปัญหาเหล่านี้เจอกันทั้งนั้นนะครับเราก็ควรทำใจ ปล่อยวางมันซะ แก้ไขได้ก็แก้ไขแก้ไขไม่ได้ก็ปล่อยวาง ก็ทำมันใหม่ทำผิดซ้ำๆซากๆไม่สำเร็จก็ทำซ้ำๆซากๆจนมันสำเร็จสักวันหนึ่งมันต้องสำเร็จ นะแล้วก็เหมือนการปลูกต้นไม้ปลูกข้าวแล้วก็ปลูกแล้วก็คอยดูแล ประคับประคองประคบประหงมบำรุงรักษาใส่ปุ๋ยบนดิน สักวันหนึ่งมันก็จะออกผลผลิตให้แก่เราจงได้ นะธรรมะ ในวันนี้ก็อยากจะฝากให้กับญาติโยมทุกคนนะครับมีกำลังใจต่อสู้ กับชีวิตในวันทุกวัน ทำวันนี้ วินาทีนี้ชั่วโมงนี้ให้ดีที่สุด นะชั่วโมงหน้ามันก็จะดีไปเอง อดีตเป็นแรงดัน อดีตเป็นแรงดัน ปัจจุบันเป็นแรงเดินอนาคตเป็นแรงดึงเอาบทเรียนที่ผิดพลาดภายในอดีต มาทบทวน เดินในปัจจุบัน และก็ อนาคต พยายาม ศึกษาจากอดีตแล้วก็จะไปสู่อนาคตอย่างสง่างามผ่าเผย ขอจงโชคดีทุกคนทุกท่าน โดยการให้ธรรมะพอมาสังเขปของพระ ผมกับพระอาตมาพระปราโมชอุทาโน ในวันนี้ก็ขอ ยุติให้ธรรมะไว้คงลงเพียงแค่นี้ บุญใดกุศลใดที่อาตมาภาพได้สะสมมาไม่ว่าจะเป็น อดีตชาติหรือปัจจุบันชาติหรือแม้แต่ จะถึงในอนาคตชาตินะครับขอดึง เอาบุญกุศลนั้นจงช่วย บันดาลบันดลให้ผู้ที่ฟัง ธรรมะของอาตมาภาพในวันนี้ได้มีดวงตาที่เห็นทางออกของชีวิตได้ไปสู่ ความปรารถนาที่ปรารถนาไว้ให้มันสำเร็จ ในเร็ววันเร็ววันเร็วพลันพัน ทุก วันทุกเมื่อตลอด ทุกวินาทีพันสำเร็จชั่วพริบตาด้วยเถิดสาธุขอเจริญพร